โอเคว้าวอุ้ยเฮ้ยผมพอแล้วทุกคนผมพอแล้วอุ้ยมันเกินไปหมื่นเก้า อุ้ยไหลไหลไหลดอกไหลดอกไหลทุกคนดอกดอกไหลอู้ลองสูตรขอลองสูตรขอลองสูตรผมขอลองสูตร ผมขอลองสูตรมันคูณแปดแล้วทุกคนผมขอลองสูตรอุ้ยดอกนี้แปดพันเก้า สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับ บี ศูนย์ นะทุกคนเออมาเจอกับ อี พี แงวปั่นป่วน สองจุดสาม นะทุกคนอ่าวันนี้ผมพกทุนไม่ได้พกทุนดิเขาให้ทุนผมมาห้าร้อยนะครับอ่าเฮียจอเฮียจอนี่เฮียจอมาเจอกับเฮียจอขอโทษนะครับทุกคนที่ผมเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะผมปวดท้องหนักมากเลยทุกคนไม่มีแรงมาทำเลยนะเออไม่มีแรงมาอัดให้ทุกคนเห็นเลยนะแต่ผมก็ วันนี้แหละผมจะมาเอาคืนแบบจักหนับนะครับไม่รู้ดิทุกคนผมผมมีความรู้สึกว่า ผม ยังไงอะผมทำแล้วผมทำแล้วบอกว่ายังไม่ใช่ผมทำดิพอผมไม่สบายปุ๊บ อืมพอผมไม่สบายใช่ปะแล้วมันจะจัดหนักให้ผมไงแตกร้อยแตกล้านอ่ะเออดูดีว่าเฮียจอเฮียจอเขาจะได้ไปเท่าไหร่นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมขอเริ่มที่เบ็ดห้าทักสามสิบไม้ทุกคนเออเริ่มไปเริ่มปุยเริ่มปุยเออเข้าฟรีดอกนี้เข้าฟรีเลยเลยเออดอกแรกก็เปิดเข้ามาแล้วครับ สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องสวยน้องวิอะไรเขียวแถวแรกอือไอเขียวแถวแรกต้องมาแล้วทุกคน ไอเขียวแถวแรกก็อืมผมรู้ว่าผมอยากเล่นสาวถ้ำมากเลยทุกคนเป็นเกมโปรดของผมเลยนะก็อย่างที่ผมบอกครับเกมโปรดของผมก็มีสายโดดนะครับแล้วก็สาวถ้ำแล้วก็กิเลนนะครับกิเลนกินใจอ่ะนี่สาวถ้ำติดถ้ำไงผมชอบติดถ้ำก็ธรรมดานะทุกคนเออวันนี้แล้วผมมีสูตรนะทุกคน สูตรสาวถ้ำนะให้มันหมุนให้มันให้หมุนถึงประมาณคูณห้าป่ะเออน่าจะใช่ผมเห็นคนนึงเล่นสูตรนี้มานะผมเลยไปก๊อปสูตรเข้ามาหยอกหยอกหยอกนะ หยอกหยอกนะทุกคนผมไปเจอสูตรหนึ่งมานะครับเล่นให้ถึงคูณห้าแล้วทุกคน ให้ถึงคูณห้าปุ๊บแล้วเราก็กดซื้อเลยอืมกดซื้อเลยไม่ว่าจะ bet อะไรแล้วไหลหมุนไหนอยู่นะแล้วกดซื้อแต่ดูดิว่าสูตรนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะผมมาลองให้ทุกคนเห็นไงมาลองให้ทุกคนดูว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าอุ้ยคูณสิบแล้วหยุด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 กดหยุดกดหยุด นี่นี่นี่ bet ห้า bet ห้า ลองลองซื้อดีกว่าทุกคนผมลองซื้อแล้วต้องลองซื้อจังหวะนี้ต้องลองซื้อไม่รู้ว่ะต้องลองว่ะทุกคนเออถ้ามันแตกร้อยแตกล้านก็สูตรได้นะครับนี่นี่นี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับอุ้ยฟันเหลืองฟันเหลืองฟันเหลืองเต๋อฟันเหลืองเต๋อ ถ้ามันใช้ได้นะก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะทุกคนอืมลองเอาสูตรคูณห้านี้ไปใช้ดูได้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าสำหรับผมมันเทพไหลนอกผมไม่มีดวงซื้ออะทุกคนเอาจริงนะถ้าทุกคนสังเกตนะครับผมจะไม่ซื้อสักเกมเลยนะครับผมจะไม่ซื้อสักเกมเลยนะ ก็อันนี้ลองลองสูตรให้ดูไงว่าสูตรมันใช้ได้หรือเปล่า ผมยังไงวะ ถ้าถ้าผมจะอื ยังไงวะ เล่น bet ร้อยลองไหล bet ร้อยดู เดี๋ยวผมจะลองไหล bet ร้อยรอ bet หนักๆก่อน ตอนนี้มันไม่มีซื้ออะทุกคนเข้าใจไหมไม่มีเงินซื้ออะเออ เข้าแปดบาท โอ้โหน้องโอ้น้อง ไป ผมไม่พูดพร่ำทำเพลง เหลือสามร้อยผมผมรู้สึกว่ามันจะมาตอนสิบโมงนะทุกคน ผมรู้สึกว่ามันจะมาผมไหลยังไงก็ได้นะ เออ จริง ผมไหลยังไงก็ได้ ผมไม่มีเสียหรอก เออ ผมรู้สึกว่าความรู้สึกผมมันจะมาเหมือน spider sense อ่ะ เออ เหมือนสไปเดอร์แมนอ่ะ เออ เข้าใจนะทุกคน เหมือน spider sense อ่ะ อุ้ย ขยับปุ๊บเข้า จูน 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 เออ ให้มันคูณห้านะครับ ลอง ลองเล่นดูได้ทุกคน แต่ใครที่แบบว่ายังไงวะ ใครที่แบบว่า อืม ในใจตัวเองก็แบบว่า เอ้ย เชี่ยกูแม่ง ขอ ขอ ขออภัยในคำ คำหยาบนะทุกคน เอ้ย กูแม่ง แม่ง รู้สึกว่าดวงไหลนอกมัน เอ้ย ดวงไหลในมันมาดีกว่าไหลนอกอะไรเงี้ย เออ มันมาคนละแนวกับผมอะไรเงี้ย ทุกคนลองได้นะครับ สูตรพอคูณห้าไหลไปถึงคูณห้าปุ๊บ ทุกคนลองซื้อดูนะ ก็ลองดูได้ครับ ก็ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องเป็น bet bet ที่เราไหลนะ สมมติคุณ คุณไหลสามสิบอยู่ใช่ป่ะ แล้วมันไปถึงคูณห้าปุ๊บ คุณลดมาเหลือ bet ห้า bet สองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะทุกคน ลองเล่นดูได้นะครับ สูตรมันยังไงวะ มันไม่ตายตัว บาง บางทีผมไปเจอสูตรนี้มาเว้ย ให้ ให้หน้าแดงมันครบสี่อันนะ แถวสุดท้ายอะ แล้วลองกดซื้อ ผมก็ลองมันก็ไม่ได้นะ มันแล้วแต่ว่ะ แล้วแต่ดวงว่ะทุกคนอย่างเงี้ย เออ ใช่ป่ะ เฮ้ย หก เจ็ด แปด สวย ผมขออนุญาตขยับ bet นะ มันเข้าฟรีแล้ว เข้าฟรีแล้วผมขยับ bet bet ห้าสิบเลย ของเนี้ยมันต้องลอง ของนี้มันต้องแบบว่าเสี่ยงโชคอะใช่ไหมทุกคน เออ ขยับ bet มันเผื่อ เผื่อ เผื่อจะเข้าฟรีนะครับ อ่า สูตรผมอย่างเดียวนะ สูตรผมที่ใช้ได้แบบว่าประจำนะของผมนะ ก็คือแบบว่าไหลนอก ไหลนอกเสร็จใช่ปะ พอมันเข้าฟรีหรือว่ามันโดดอะไรเงี้ย ก็ขยับ bet เออ ขยับ bet ตามกำลังศรัทธานะ คุณจะขยับขึ้นขยับลงลงแล้วแต่คุณเลยนะ มันจะเข้าฟรีอีกรอบอะ เออ เอาง่ายๆ มันจะเข้าฟรีอีกรอบ อืม ก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิป อุ๊ย ก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปแรกๆนะว่าแบบว่า พอ พอ พอมัน bet นี้แตก bet ห้าสิบแตก bet ห้าสิบมันจะไม่มาอีกอะ อุ้ยทุกคนเต็มหน้า เออ bet bet ห้าสิบมันจะไม่แตกแล้ว มันเหมือนแบบมันจะรีเวลาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ถ้าใครไม่ ถ้าใครแบบว่า ยังไงวะ ใคร ใครที่แบบไม่รู้ว่าสูตรอะไรยังไงนะครับ ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะทุกคน เออ ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะ ผมบอกไว้หมดเลยนะ อุ้ย ไอ้หน้าทองมาหรือเปล่า อื้อหือ ถ้าหน้าทองมานี่จ้าบเลย เต็มหน้าเลยเนี่ย หน้าทองมา อุ้ยแต่ไหลอันนี้ก็บ้านสามอะ มันไหลดีเห็นปะ ไหลน้องมันมาดีทุกคน ผมแบบว่ายังไงวะ ไม่มีดวงไหลในว่ะ เฮ้ย ผมลืม ผมลืม ผมลืมทุกคน ขอโทษ ขอโทษ เฮ้ย เดี๋ยวผมไหลเบ็ดร้อย เฮ้ย ผมเอาไม่ถึงหมื่นห้าดีกว่า ผมต้องค่อยๆเล่นนะทุกคน ผมต้องค่อยๆเล่น ผมรู้สึกว่า ไงสับหลอกเออผมลืมนี่ว่าทุกคนขออนุญาตจูนครับขออนุญาตจูนเพราะ bet ห้าสิบที่ผมไหลมาไม่เข้าฟรีเลยใช่ปะเออขยับมาแล้วมันไม่เข้าฟรีเนี่ยสับหลอกไงสับหลอกจะเป็น bet ร้อยเป็นไงทุกคนสับหลอกจะเป็น bet ร้อยเป็นไงเออแต่สับหลอกกลับเป็นไงเอออุ้ยเคเอ้ยสวยดอกนี้เหมือนจะแตกเลยว่ะทุกคนอุ้ยเออโอ้โหตัวแพงอือหือถ้ามันมาดอกแพงหน่อยนะจับไหลอะจับไหลกล้วยอะเออจับไหลจับไหลอะเฮียจ้อนี่เฮียจ้อดอกนี้บอกเลยเฮียจ้อรวยเฮียจ้อรวยเผลอๆเฮียจ้อจะถึงหมื่นห้านะครับเพราะมันเกมโปรดที่ผมเล่นไงเออเกมโปรดสุดแล้วสาวถ้ำของสาวถ้ำนะใน PG นะเป็นเกมโปรดเกมโปรดของผมที่สุดเลยนะเออยังไงก็ลองหาเล่นดูได้นะครับสูตรสูตรรูเตี๋ยวอะทุกคนเออก็เสียไปเลยครับเออวิคิวต่อสวยเจต่อหรือเปล่าวิเคเอออุ้ยอุ้ยมันไหลดีนะทุกคนวิดอกนี้ไหลดีสิบแถวสามมาง่ายๆเลยสลับทำไมสลับทำไมวิ bet ห้าสิบมันไหลดีว่ะทุกคน bet ห้าสิบไหลดีจัดเออแบบจะเจียวเจียวจ้าวอ่ะเออมาแบบเจียวจ้าวอุ้ยคิวต่อคิวดอกนี้คิวต่ออุ้ยสวยเอแถวแรกขอเอแถวแรกอือทุกคนถ้า A แถวแรกนี่ผมบอกเลยแตกล่างแตกล่างได้เนี่ยเนี่ยเออ A แถวแรกเผื่อๆไอเขียวมาต่ออ่ะวิดอกนี้ สามพันแปดร้อย โอเค สามพันแปดร้อย มาก็โอเคนะครับไปผมขออนุญาตขยับ bet ร้อยทุกคนขออนุญาตขยับ bet ร้อยเลยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอืมคิดว่า bet ห้าสิบมันจะมาดีอืมยังไงก็ถ้าผมถ้าผมเล่นเกิน หมื่นห้าพัน ก็คนอื่นอย่าน้อยใจนะครับเพราะมันมันก็เกมโปรดของผมแหละแต่ผมไม่สามารถบังคับให้ได้นะว่ามันจะไปเป๊ะ หมื่นห้าพัน นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะทุกคนอย่างน้อยก็คือว่าได้นะครับอ่าดูดิขยับ bet ร้อยมาอุ๊ยกำลังจะพูดผมกำลังจะเมื่อกี้ผมเห็นเห็นด้วยว่าคูณห้าผมกำลังจะกดกดเลยนะแต่กดไม่ทันมันเข้าก่อนกำลังจะพูดด้วยว่าเออขยับขยับปุ๊บมันมันจะเข้าฟรีให้ผมหรือเปล่านะอะไรเงี้ยแม่งเข้าฟรีให้ผมเฉยเลยเฟี้ยวฟ้าวจัดเฟี้ยวฟ้าวจัดโอ้โหถ้าคิวมาแถวแรกนี่จ้าต่ออือหือจับกล้วยจัดจับกล้วยจัดนะทุกคนจับกล้วยจัดดูนี้จะถึง หมื่นห้าพัน ไหมครับอีกประมาณ สี่พัน นะ สี่พัน ก็ถึง หมื่นห้าพัน แล้วอุ้ยทุกคนพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน ยังไงอืม สี่พัน ว่าสั้นยังอยู่เก้าพันบอก สี่พัน ยังไงทุกคนเทนนิสคิดไวคิดเพิ่มไม่ได้ผมว่าผมจะขยับลงไปเป็น bet เจ็ดสิบนะครับผมรู้สึกว่า bet ขี้มันมานะอืมเนี่ยวิธีการเล่นมันก็สังเกตไปเรื่อยๆนะครับว่า bet ไหนมันจะมานะทุกคนเพราะแบบว่า bet ห้าสิบมันก็มาดี bet ร้อยมันก็มาดีนะวิดูดิเต็มหน้า อุ้ยแต่มันแตกไม่เยอะอุ้ยดอกสุดท้ายเต็มหน้าโอเคสามพันแปดผมหยุดเลยกดหยุดเลยทุกคน กดหยุดเลยอ่าแล้วไปเจ็ดสิบ ไปเจ็ดสิบต่อนะ ไปเจ็ดสิบดูดิสามพัน สามพันแบบชิวๆแล้วทุกคน ขยับ bet มันจะเข้าหรือเปล่านะ bet ขี้นะ bet ขี้มันจะเข้าให้ผมหรือเปล่าเจแถวแรกคิวเออสวยอืมสวยน้อง อืมเกือบ เฮ้ยยังไงสามสิบไม้มันจะเข้าให้ผมไหมจะถึงหมื่นห้าหรือเปล่าอุ้ยอ่ะอืมอืมเกือบ เกือบอย่าไหลลงดิน้องอย่าไหลลงดิน้องไหลขึ้นดิน้องอย่าไหลลงสิน้อง เอ้ย เฮ้ย What the fucking bro What the fuck man What the fuck man เนี่ย <laughs> สำเนียงอังกฤษนะอังกฤษอีสานนะรู้จักแล้วทุกคนอุ้ย อุ้ยดอกนี้พันห้าโอ้โหขาดสกูตเตอร์อันเดียว สาธรรมมาดีจัด อุ้ยเอแถวแรกขอเอแถวแรกโอ้โห น้องอย่าไหลฟรีเออเจแถวแรก เอออุ้ยมาตามคำขอทุกคนมาตามคำขอว่ะปากโคตรศักดิ์สิทธิ์ปากโคตรศักดิ์สิทธิ์ยังไงโอเคว้าวอุ้ย เฮ้ยผมพอแล้วทุกคนผมพอแล้วอุ้ยมันเกินไปหมื่นเก้า อุ้ยไหลไหลไหลดอกไหลดอกไหลทุกคนดอกดอกไหลอู้ลองสูตรขอลองสูตรขอลองสูตรผมขอลองสูตร ผมขอลองสูตรมันคูณแปดแล้วทุกคนผมขอลองสูตรอุ้ยดอกนี้แปดพันเก้า เต็มหน้าจัดเต็มหน้าจัดผมขอลองสูตรเลยผมขอลองสูตร ผมขอลองสูตรอุ้ยเนี่ยเหลือพันเจ็ดพอดีเออเหลือหมื่นเจ็ดพอดีอุ้ยดอกอุ้ยห้าตัวด้วย สวยขอยัดจูนยังไงจังหวะสุดท้ายจังหวะสุดท้ายยังไงมันมาดีหรือเปล่า โอ้ย ดอกเด้งไปสองหมื่นทุกคน เวอร์อุ้ย ผมว่าผมโดนเนี่ยผมซื้อผมไม่เข้าเลยทุกคนซื้อปุ๊บไม่เข้าคุณน้องมัน มาแบบดีๆดีโอ้โหเจตัวนี้ง่าย ถ้าเจมานะเมื่อกี้ไอ้เขียวต่อนะทุกคนเอาจริงนะผมดูเซิงมาแล้วผมดูเซิงแล้วโอเค โอ้เรียบร้อยว่ะทุกคนสูตรนี้มันไม่ได้ว่ะทุกคนเออสูตรดูเตี๋ยวนี้มันไม่ได้นะครับ โอ้เสียวอย่างเดียวนะเสียวอย่างเดียวแต่มันไม่ไอ้นี่เลยอ่ะเออ เออจบอ่ะทุกคน สูตรนี้สิบ เออ สิบมาก็เต็มหน้าแล้วแหละดอกเมื่อกี้ โอ้น้อง โอ้น้อง โอ้จบอ่ะทุกคนเอ้ย โอ้สาแบบมาดีจัดเออยังไงก็วันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เฮจอและผมด้วยนะเออ กดกระดิ่งด้วยทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ อันนี้ก็ไปถึงสาม อี พี แล้วถึงสาม อี พี แล้วนะทุกคนที่ปั่นให้ทุกคนนะก็ไม่เกินหมื่นห้านะครับอันนี้มันเกินไปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ สามพันเองทุกคน อ่าขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามผมไว้นะทุกคนผมบอกเลยว่ากิจกรรมต่อไปนะดีกว่านี้อีกร้อยเท่าพันเท่านะเออ เอาง่ายๆก็ที่ที่ผมบอกไปอ่ะผมจะเอาทุนผมให้แค่นั้นแหละเออ พันหนึ่งเอ้ย เออแต่ผมไม่ตั้งงบนะต่อไปผมไม่ตั้งงบนะได้เท่าไหร่เอาไปเลยตั้งเท่าไหร่เอาไปเลยเออผมให้พันหนึ่งด้วยอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ